ตอนนี้บ่าวเบสสาวรินทร์ครับพาหลานสาวครับ
พานางนพมาศ
พานางนพมาศน้อย ไปแข่ง ไปประกวด สู้ไหมลูก
สู้
ยกนิ้วสิสู้น่ะ <laughs> สู้ๆค่ะเออ เดี๋ยวจะพาไปประกวด
ข่อยบ่สู้ข่อย
สิไปเอาสิไปเอารางวัลที่หนึ่ง
น้องหมอมานัด
นี่ มารอเบิงยามแต่งตัวเสร็จแล้วครับ นางงามนพมาศน้อย
ยิ้มหน่อย
นี่ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใส่รองเท้าดิทีนี้รองเท้าดูสิ
เสร็จไปแล้ว นี่
นางเนี่ยน้องอีหล่ะเบสใส่ร้านเนี่ย
แม่เขาอยู่ใส่นั่น
อ้าว
เดี๋ยวไปดูกันอยู่งานดูนางนพมาศพร้อมประกวดแล้วครับ
พ่อทำงานเหรอ
นี่เบอร์ห้องห้อได้เบอร์เก่าครับนี่งามครับ หลานสาวบาเบสครับ น้องปันปัน นะ
ปิดก่อนเดี๋ยวจะบอก
สิ่งใด
ใช่ใช่ไอ้นิว
ที่เรารักเราจะให้ไปทั้งหมดโดยไม่มีประมาณอัปปมัญญาเมตตานะครับหนึ่งนาทีครับ
โอ้ยเบิ่งพี่ดูนี่ เบิ่งพี่ เบิ่งนู้น
นะคะกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งความสามารถพิเศษของน้องก็คือเต้นนะคะ ท่านสทเพ็งมันเหมาะนะคะผู้เข้าส่งประกวดค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวกลับมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริตาแท่นแก้ว
เงยหน้าด้วยลูก
ศึกษาอยู่ชั้นป สอง ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปันปันค่ะ อายุแปดขวบ
โรงเรียน เรียนเรียน
น้องเรียนที่ไหนลูก
เรียนที่โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงค่ะ
ใครส่งเข้าประกวดคะ
สทเพลงมั่นเหมาะค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับน้องปันปันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวต่อไปให้น้องได้เดินโชว์ตัวอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
อ่ารับกันนะ
รับรางวัลด้วยนะคะยังไม่ไปลูกยังไม่ไปรางวัลยังไม่หมดค่ะ เดินเดินตามที่เราซ้อมมาค่ะลูกเดินตามตอนนี้แมงเข้าตาแล้วค่ะล่าสุด ถ้าไม่มีไฟเราก็จะมองไม่เห็นเนาะนะ
โว้ยอยากจะ
แมงนี่ก็ มาดมมาดมนะคะคนสวยของเราทางนี้ลูกทางนี้ปันปันจ๋าทางนี้ลูก ท่านคณะกรรมการก็เลยเห็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็นกลุ่มช่วงอายุให้น้องตอบคำถามนะคะสำหรับคำถามความยากความง่ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งกลุ่มเป็นช่วงอายุสักครู่ค่ะ น้องปันปันพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วนะคะ
ร้านข่อยสิรอดปะเนาะ
สำหรับคำถามของน้องปันปันนะคะ โตขึ้น
บ่ได้เตรียมมาพร้อม
น้องปันปัน อยาก เป็นอะไรคะ
เป็นคุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครู เพราะอะไรคะลูกถึงอยากเป็นคุณครูคะ
อ่า
เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงอยากเป็นคุณครู
อยากให้ความรู้
เพราะจะเพราะจะได้สอนหนังสือเด็กค่ะ
อยากเป็นคุณครูค่ะ
เออ อ่ะ
เพราะว่าอยากสอน
อะไรก็ได้เออ
หนังสือเด็กๆ แต่ตอนนี้เราเป็นนักเรียนก่อนเราต้องขยันเรียนก่อนนะคะ มีอีกไหมลูก มีคำตอบอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบของน้องปันปันนะคะอ่ามีรางวัลน้ำใจไหมคะ เอามาแล้วแบงค์ม่วงแบงค์เทาแบงค์แดงค่ะขอบคุณค่ะ อ่าคุณยายก็มานะคะ มีอีกไหมคะ
เมิด
หมดแล้วนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามแล้วก็เราจะประกาศผู้ชนะเลิศนะคะ เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ อ่านกันทุกคนเลยนะคะในวันนี้ อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะรางวัลของเรา อ่ะนางนพมาศคะ อ่ะขออนุญาตถอยหลังคนละหนึ่งก้าวค่ะอ่าถอยหลังหนึ่งก้าวนะคะ อ่า ต่อไปนะคะพิธีกรจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะ อ่า ใครเนาะ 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 อ่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ แก่แก่แก่ หมายเลขหนึ่งน้องเจสสิก้าเครือมีค่ะหรือว่าน้องปังของเรานั่นเองค่ะ ขอเรียนเชิญนางบุษบาทองทาท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่น้องค่ะ ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องเจสสิก้าอีกสักครั้งหนึ่งนะคะและต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุษบาทองทานะคะที่ได้ให้เกียรติมอบของรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ใครคะ หมายเลขไหนคะ หมายเลขห้าเด็กหญิงนิชนันท์ขำเนียมค่ะหรือว่าน้องขนมปังค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะนายเวียงซ่อนกลิ่นท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบแปดนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องนิชานันท์ขำเนียมนะคะหรือว่าน้องขนมปังค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องขนมปังอีกสักครั้งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่เวียงซ่อนกลิ่นที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องเป็นอย่างอันดับที่หนึ่งได้แก่ ซึ่งน้องจะได้ถ้วยรางวัลนะคะพร้อมเงินรางวัลนะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของเรา ได้แก่หมายเลขสองเด็กหญิงบุญญานุชไส้เสนหรือว่าน้องโบโบค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางจริยาดีเสมอท่านเกษตรอำเภอกาบเชิงค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลและก็ถ้วยรางวัลให้กับน้องค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องโบโบของเรานะคะและต้อง ตื่นเต้นไหมคะ ขาสั่นไหมลูก อ่ะน้องขยับมาทางนี้ลูกไข่มุกขยับซ้ายเอ้ยขยับขวาหน่อยค่ะ อ่ามา และในลำดับต่อไปนะคะถึงเวลาที่นะคะน้องๆรอคอยแล้วก็ท่านผู้ชมรอคอยพ่อแม่ผู้ปกครองก็รอคอยด้วยเช่นกันนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศได้แก่ หมายเลขสามเด็กหญิงณัชนันท์วงศ์มณีหรือว่าน้องเชอเบลค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางบุษราพรทวีเกิดรองนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและรางวัลให้กับน้องเชอเบลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ วันนี้ท่านรองของเรานะคะตอนแรกนะคะพิธีกรคิดว่าท่านรองของเราจะมาประกวดด้วยนะคะ สวยสดงดงามอย่างเช่นหนูน้อยนพมาศของเราค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องเชอเบลอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นะคะได้รับถ้วยรางวัลนะคะเงินรางวัลและก็สายสะพายด้วยค่ะ ใส่สายสะพายก่อนนะคะอ่ามงลงแล้วนะคะวันนี้มงลงน้องเชอเบลนะคะคุณครูช่วยจัดด้วยนะคะ คุณแต่ อ่ารับรางวัลวันนี้ได้ไปหลายรางวัลเลยนะคะ
ดูเพื่อนบ่าวเบสนะครับ
มงลงสายสะพายลงนะคะถ้วยลงของรางวัลลงนะคะท่านรองคะอย่าเพิ่ง นะคะอย่าเพิ่งลงนะคะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงของเรานะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะให้กับหนูน้อยนพมาศของเราในทุกท่านนะคะในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะสักครู่ค่ะ ตากล้องนะคะหนึ่งสองสามแชร์ชื่อแชร์ ยิ้มสวยค่ะ นางนพมาศของเราในค่ำคืนนี้นะคะสวยสดสมมงจริงๆนะคะ คุณนะคะไม่ต้องเสียใจนะลูกเราได้ปีหน้าเราจะกลับมาคว้ามงกันใหม่นะคะปีหน้าเราจะได้ทำการจัดโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีของชาวเทศบาลตำบลกาบเชิงของเราอีกนะคะปีนี้ไม่ได้มงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาคว้ามงกันใหม่นะคะสัญญาไหมคะ
สัญญาค่ะ
สัญญาค่ะ ข้าวหอมล่ะคะปีหน้าจะกลับมาคว้ามงไหมคะ
กลับค่ะ
กลับมานะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอสวยค่ะ ยิ้มสวยค่ะ เชิญค่ะท่านผู้ช่วยค่ะ
อือหือ
วันนี้ใครจะทอดกฐินไม่เกินหกทุ่มนะเรียกไปทอดนะ ใครจะเป็นเจ้าภาพกฐินไม่เกินหกทุ่มวันนี้ครับไปทอดได้เลยถ้าเกินหกทุ่มแล้วไม่ต้องทอดนะครับและวันนี้ต้องขอบคุณลูกๆหลานๆจากเทศบาลตำบลกาบเชิงที่ดูแลพวกเราทุกคนในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ลูกหลานเราด้วยครับ มีคนสวยที่สุดก็บอกต้องลงมติด้วยผมยังไม่